เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอรวมหวยสดของเจ๊แต๋วนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใบแรกจะเป็นปกนะครับ ใบนี้จะเป็นของฟันธงนะครับ ให้เลขสวยมานะครับ เด่นสามรองแปดมานะครับ ส่วนปอยโฮจะเป็นเด่นห้านะครับ ห้าสอง และก็ห้าเจ็ดครับใบต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นคนจะรวยนะครับ ให้เด่น สาม สามสอง สามเจ็ด สามสี่ ส่วนล่างเด่นแปดมานะครับ แปดสี่ แปดเก้า และแปดหก เด่นโชคเด่นชัย ตัวนี้ให้ หกสอง และก็หก แล้วก็สามแปดมานะครับ สำหรับชุดสองตัวโชคลาภนะครับ บนให้เด่นสอง สองห้า สองเจ็ด ห้าเก้า เด่นล่างให้ห้านะครับ สามห้า แปดห้า หกห้า จันแดงครับให้เด่นหนึ่งรองสี่นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งแปด สองสี่ ห้าสี่ ชุดสองตัวบนล่างครับ ต่อไปเป็นจันทิมานะครับ ให้เด่นสองมา สองห้า และสองแปดเสือโคร่งนะครับ ให้ชุดสองตัวนะครับ มาเป็นเด่นแปด หนึ่งแปด สามแปด และห้าแปด ใบต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นพิชิตโชคนะครับ ให้เหนือใต้เด่นหนึ่งมานะครับ สี่สาม เจ็ดสาม แล้วก็เก้าสาม ส่วนเจ๋งณเมืองพลนะครับ ให้ชุดเลขสวยมาจะเป็นหนึ่งหกเก้ามาครับ ใบต่อไปนะครับ เป็นของเอ่อคนอุดรนะครับ ให้ดาวเหนือมา สามห้าแปด ส่วนใต้ก็สองสี่แปดนะครับ อาจารย์ฟันธงครับ ฟันแปดบน แปดหนึ่ง แปดสี่ ส่วนล่างก็เด่นสามนะครับ สามสอง และสามหก ใบนี้จะเป็นเหม่งเหยนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ เด่นห้านะครับ สี่ห้าหกเจ็ด นาทีฉุกเฉินให้เด่นสองรองห้านะครับ ส่วนล่างก็เด่นสามรองแปดนะครับ ต่อไป ใบนี้จะเป็นของอาจารย์ทองคำนำโชคให้เด่นสองมาสองสี่สองเก้า สามเกลอนะครับให้ชุดเด่นบนมาเด่นแปด สามแปด เจ็ดแปด ส่วนเด่นล่างจะเป็นเด่นหนึ่ง หนึ่งสองและหนึ่งห้าครับ ใบต่อไปเป็นเทพมังกรนะครับบนให้เด่นห้า สองห้าหกห้า ล่างเด่นศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ น้ำเต้าทองเด่นสาม บนนะครับล่างเด่นเจ็ดนะครับ ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของชอบอกโชคนะครับให้เด่นสองรองห้า สองหนึ่งสองสี่สองเจ็ดสอง ห้าเจ็ดห้าสี่สองเจ็ดนะครับส่วนเซนกาแฟเด่นบนก็จะเป็นเด่นแปด แปดสี่ แปดเก้า สองตัวก็จะเป็น แปด อา เด่นสองนั่นเองนะครับของอีทที่ขาดบนศูนย์นะครับสองศูนย์ห้าศูนย์ที่ขาดล่างก็จะเป็น เด่นสี่ สี่ห้า สี่แปด เสียรุยล่างนะครับให้เด่นสามมาสามหนึ่งสามห้า ต่อไปเป็น ฟันธงบนนะครับให้เด่นบนห้า ห้าสี่ และก็ห้าเจ็ดส่วนเด่นล่างนะครับก็จะเป็นเด่นหนึ่ง สองหนึ่งและห้าหนึ่ง สินแสทิพย์นะครับใบนี้จะให้เด่นแปดมาตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของ เลขร้อยล้านนะครับบนเด่นสาม สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามแปดล่างเด่นแปด แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้าชุดสามตัวสี่ สามสองแล้วก็หก สามห้า ทะลวงบนล่างเด่นสองรองเก้าครับ ฟันธงบนให้เด่นสอง สองสี่ สองแปด ล่างก็เด่นหกนะครับหกสอง หกห้าฟ้าหลังฝนครับ บนเด่นแปดล่างเด่นสองนะครับ แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด สี่สาม สี่สาม เจ็ดสาม เก้าสาม อาซอครับใบนี้ให้เด่นห้าบนนะครับห้าสาม ห้าเจ็ด เด่นหนึ่งล่างสามหนึ่ง แปดหนึ่ง ดวงเฮงมีโชคนะครับใบนี้ก็จะให้เด่นเก้ามา ห้าเก้า เจ็ดสอง ใบต่อไปครับของหวยดารานะครับเด่นบนสาม สามสอง สามหก เด่นล่างแปด แปดหนึ่งและแปดสี่ชุดรองนะครับเจ็ดก็เจ็ดสาม เจ็ดแปด ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์แปด วิ่งทะลุบนนะครับให้เด่นสองรองห้า ล่างให้เด่นสามรองแปดมาครับ สวัยไผ่ทองให้เด่นเก้านะครับ ชุดสองตัวล่างเก้าสองและก็เก้าห้า ม้านำโชคครับใบนี้ให้เด่นห้ามา ห้าสาม ห้าหก ห้าห้า เด่นล่างก็จะเป็นสองนะครับ หนึ่ง สอง สี่ สอง และเจ็ด สอง รวยอีกแล้วนะครับให้เด่นสองมา สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า ชุดสามตัวเป็นสี่ สอง เก้า บอกหวยนะครับใบนี้ให้เด่นแปดลอง อ่าเด่นสองลองแปดมานะครับ ราศีละกานะครับชี้โชคแล้วก็รวยขั้นเทพให้เด่นห้านะครับ ห้าสาม และห้าแปด ส่วนราศีละกาก็ ให้ ชุดเลขสวยมานะครับ สอง สาม ห้า และ หนึ่ง สี่ เก้า ชุดล่างนะครับ ต่อไปเป็น ฮัลโหลเด่นเหนือสายเหนือนะครับเด่นสอง สอง สาม สอง หก สายใต้ก็จะเป็นเก้า เก้า สอง เก้า ห้า เฮบนเฮล่างนะครับ สอง แปด เก้า เฮล่าง สาม ห้า แปด ต่อไปครับเป็นเต็มเต็มเลขเศรษฐีให้เด่นห้า ห้า สาม ห้า เจ็ด โตพิจิตรนะครับใบนี้ให้เด่นสามรองแปดบน สาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก ล่างเด่นสี่รองเก้า สาม สี่ แปด สี่ สาม เก้า แปด เก้า ต่อไปนะครับเป็นโชว์บนให้เด่นสาม สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า โชว์ล่างเด่นแปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า แปด เพชรเพชรบุรีนะครับเด่นบนศูนย์ สอง อ่า ศูนย์ รองหกครับ รวยบนนะครับให้เด่นสองมา สี่ สอง เจ็ด สอง พื้นที่ฝันเป็นจริงครับฝันเป็นจริงก็จะให้เด่นห้า ห้า สาม และห้า แปดมา ใบต่อไปครับ ใบนี้เป็นเปิดบนนะครับให้ เด่นแปด แปด สี่ แปด เก้า รวยระเบิดให้เด่นล่างสามมา สาม สอง และสาม หก บังคับบน ให้เลขสวยมา สอง สาม ห้า แปด บังคับล่างเลขสวย สาม ห้า เจ็ด แปด ภูเขาควายนะครับให้เด่นห้ามา ห้า สอง ห้า สี่ และห้า เจ็ด ครับ ต่อไปเป็นโนอานะครับให้ชุดเด่น สองรองห้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด นักคิด เงินล้านนะครับให้เด่นเก้ารองแปดมานะครับ สอง เก้า ห้า เก้า สาม สี่ แปด สี่ เด่นเก้ารองสี่ครับ รองล่างเด่นสามรองแปด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ภูผา ผาภูพานนะครับให้เด่นหกมา เคแปะนะครับให้เด่นหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ดาวล้อมเดือนให้เด่นสองรองห้า ก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ และห้า เจ็ดนั่นเองครับ ใบต่อไปนะครับเป็นหวยสดบนเด่นสาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม และ แปด สาม ล่างเด่นแปดนะครับ สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด และ เก้า แปด นาตาลีครับให้ ชุดเลขสวยมา ศูนย์ สาม หก เด่นสาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หก สอง หก ห้า เสียงดีให้เด่นห้ามานะครับ สองตัวก็จะเป็นห้า สามและห้า แปดเลขสนั่นเมืองให้เด่นแปดบน แปด สาม แปด เจ็ดชุดสามตัวก็สอง แปด สาม ล่างนะครับเด่นสอง สอง สี่และก็สอง เก้า ต่อไปครับเป็น เบรกไม่อยู่นะครับใบนี้จะให้เด่นบนสาม หนึ่ง สาม สี่ สามเด่นล่างหก หก สอง หก ห้า รวยแหลกนะครับก็จะให้ชุดเลขสวยมาเป็นหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์มาครับ ต่อไปนะครับ มาเรียให้บนเด่นเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เฮล่างให้ เด่นหนึ่งมา หนึ่ง สามและ หนึ่ง แปดครับ ต่อไปเป็น อี ซี ดำจิกโชคนะครับใบนี้เด่นบนให้หนึ่งให้สามกับห้าส่วนเด่นล่างให้สองกับห้ามานะครับ เด่นบน สามรองแปดเด่นล่างสองรองห้า หนุ่มบ้านนอกให้เด่นสาม สามสอง เจ็ดสอง สามห้า เจ็ดห้า สามแปด เจ็ดแปดท้าพิสูจน์ให้เด่น ห้า สามห้า หกห้าและแปดห้า ใบต่อไปครับใบนี้เป็น คักใจเจ้าแล้วบ่นะครับให้เด่นสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม ภูเขากระบือนะครับให้เด่นบนสองมาสอง สี่ สอง หก แปด ห้า อ่าชุดล่างเด่นแปด แปด สอง แปด สี่และแปด หก น้ำเต้าแดงครับเด่นบนสองเด่นล่างสาม เลขดีเลขรวยนะครับใบนี้ให้เด่นบนสอง สอง ศูนย์และสอง ห้า เด่นล่างสี่ สี่ สามและสี่ แปดชุดสามตัวจะเป็นเจ็ด สอง ห้านะครับ ใบต่อไปครับเป็นล้วงบนนะครับให้เด่นแปด ห้า แปด เก้า แปด ส่วนล้วงล่างก็จะเป็นเด่นสาม หนึ่ง สาม หก สามแรงชัดจัดเต็มให้เด่นห้านะครับ ห้า สามและก็ห้า เก้าล่างเด่นสองให้สอง สามและก็ห้า สาม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ